กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ติดตามเรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์ เป็นโค้งสุดท้ายของน้องพิมพ์ค่ะ น้องพิมพ์ฝันเห็นผีผู้เฒ่า มากับเด็กน้อยค่ะ มากับเด็กน้อย บอกว่าหิวข้าวค่ะ น้องพิมพ์แต่งข้าวมาให้กิน เด็กน้อยบอกน้องพิมพ์ว่า ให้จุดธูป ดอกหนึ่งค่ะ น้องพิมพ์จุดธูปให้ มิดเข่า เรียงมิดเป็นตัวเลขสามตัวสองตัว สิเป็นตัวใดค่ะกลับไปฟังเบิ่งเอานำกันค่ะ กับ ความฝันของ น้องพิมพ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องพิมพ์ค่ะ
มาตามด่วนโค้งสุดท้ายครับ FC ตามด่วนน้องพิมพ์เนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมา3ตัวแตกเนาะครับน้องพิมพ์
ค่ะ
324 324ครับงวดนี้ครับฝันดีต่องวดฝันเมื่อคืนว่านนี่ครับ FC ฝันแนวไหนก่อนครับน้องพิมพ์เว้าสู่ฟังหนะครับ
ฝันเห็นผู้เฒ่า ผู้เก่าเพิ่นมานะค่ะ มากับเด็กน้อย
ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยมา
แม่นค่ะ ผู้เฒ่าผมขาวนี่ล่ะค่ะ
เคยบอกเลขแม่นนี่เนาะครับโอ้ครับครับ
ค่ะ เพิ่นมาเล่นนำอยู่เรือนนะค่ะ
ครับ
บัดนี้ก็นั่งเว้ากันนี่ล่ะค่ะ ก็บ่จับใจความบ่ได้ว่าโสกันเรื่องหยังหั้นนะค่ะ
ครับ
ก็นั่งเว้ากันอยู่หั้นล่ะค่ะ นั่งเว้ากันบัดนี้ มีเด็กน้อยผู้หนึ่งเพิ่นก็บอกว่า หิวข้าวแหมค่ะ
ครับ
มันก็ สิถามว่าแม่นคนบ่ ก็น้องพิมก็สิบอกว่า บ่แม่นคนดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นเคยมาหาเทื่อหนึ่งแบบ มาเป็นแนวผีก็มีนั่นนะ
อืมมาแบบเป็นผีก็มี
ค่ะ
แม่นค่ะ
อืม
เพิ่นมาบัดนี้ เด็กน้อยน่ะบอกว่าหิวข้าวเพิ่นว่านะค่ะ
ครับ
ขอกินข้าวแหน่ได้บ่เพิ่นว่านั่นนะค่ะ
ครับผม
บัดนี้ที่น้องพิมตื่นแรงที่สุดเพิ่นบอกว่าเอาข้าวมาให้แล้วเด็กน้อยมันบ่กินมันนั่งแนมแหมค่ะ
โอ้นางแนมซื่อๆ
แม่นค่ะมันบอกว่า
ฮ้วย
จุดธูปให้แหน่ดอกหนึ่งมันว่านั่นนะค่ะ ก็สิแม่นผีตั่วค่ะ
ครับ
บอกว่าให้จุดธูปแหน่ดอกหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้ครับ
ปักลงในข้าวอะนะค่ะ
อืม
บัดนี้เด็กน้อยน่ะก็กินข้าวก็เลยบอกยายเฒ่านั่นว่ายายเฒ่าคือบ่กินข้าว ยายเฒ่าก็เลยว่า เดี๋ยวจั่งสิกินเพิ่นว่านั่นนะเพิ่นก็หิวอยู่เพิ่นว่าให้เด็กน้อยกินก่อนเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้กินแล้วแล้วน้องพิมไปเก็บจานนั่นเห็นเลขในตัวจานข้าวแหมค่ะ
อืมครับ
เลขในตัวจานข้าวนั่น937
937
แม่นค่ะ เห็นเลขในถ้วยข้าวนั่นนะค่ะ
ครับ
937กับ31ค่ะ
กับ31
แม่นค่ะ
ครับ
เห็นแบบเป็นโตเลยล่ะค่ะโตจังจังเลยค่ะ
เป็นโตเลย ครับ
เห็นในถ้วยข้าวนะค่ะ
อืม
เขียนไว้ แบบว่าเป็นรอยเขียนไว้เลยนะค่ะ937กับ31
ครับ937กับ31ครับ FC อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับ
ค่ะ
FC ของน้องพิมพ์ ครับ เพราะว่า
น้องพิมก็สะดุ้งตื่นเลยนะค่ะ
เลขชุดเก่านี่5469เนาะ
ค่ะ
ครับผมให้ FC ไปตัดเล่นแต่ตัวนี้เป็นโค้งสุดท้ายเด้อครับ FC มาตามให้แล้วผู้ที่ฝันแม่นเนาะป้าบนคนอีสานจ้าพ่อถามเบิ่งครับ
ค่ะแม่นผู้หญิงผู้เก่าที่บอกเรียกน้องพิมพ์ถืกบ่
แม่นค่ะ คนเก่าค่ะ
คนเก่าหัวงอก
มากับเด็กน้อยคือเก่าเนาะ
ค่ะ
เด็กน้อยกับผู้เก่าบ่น้องพิมพ์
อืม
เด็กน้อยก็ผู้เก่าค่ะ
อืม
เด็กน้อยคนเก่าล่ะค่ะ
แสดงว่าผู้เฒ่าผู้นี้เคยมาบอกแล้วติซั้น
เคยบอกถือกันเนาะน้องพิมพ์เนาะ
เคยแล้วค่ะ
เพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลหิวข้าว
ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นหิวข้าว เพิ่นว่า
ครับแสดงว่าเลขเข้าแล้วนี่ครับตัวนี้เนาะครับ FC 937หรือว่า31ครับตัดเลนอยู่ในนี้
ค่ะ
ครับทองมี3ดาวถามหยังอีกครับเพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วครับจะบ่ค่อยถามหลายเนาะครับ FC
ค่ะ
บัดทีนี้ชุดเก่ากับชุดใหม่นี่มั่นใจตัวใดครับน้องพิมพ์
น้องพิมมักหมดสองแหมค่ะ
โอ้ทั้งสองอ้าว
แม่นค่ะ
มากทั้งสอง
เดี๋ยว
มันก็ผู้เฒ่าชุดที่ว่า ชุดเก่าที่ว่าก็ผู้เฒ่าคือกันน่ะค่ะ มาตบทะเบียนรถเต็มเต็มเลยเด้อค่ะ
เอาปากกามาครับปากกามาจด5496เนาะครับเนาะเดี๋ยวสิเรียบเรียงของน้องพิมพ์ไว้ให้เบิ่งไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
เป็นผู้เฒ่า เป็นผู้เฒ่าเจ้าที่เจ้าทาง
ตัวนั้นเห็นทะเบียนรถอยู่เนาะตัวนั้น
ตัวนั้นทะเบียนรถ
แม่นค่ะ ตัวนั้นก็ผู้เฒ่าตบทะเบียนรถให้แบบจะจะเลยล่ะค่ะ
ครับ จ๊ะๆเลยบ่ครับ
แม่นค่ะ
ผู้เฒ่ามาแต่ไสก่อครับเว้าคร่าวๆให้ FC ฟังหน่อยครับ
เหมือนขี่รถผ่านเหมือนสิเป็น ผีป่าช้าก็ว่าเป็นได้นะค่ะ ตบทะเบียนรถใส่เลยแหมค่ะ
อืม
แล้วก็ชี้ใส่ รถที่มานำกันนั่น ทะเบียนรถน่ะแนมบ่เห็นเดะค่ะ
โอ้ครับ
เห็นแต่รถทะเบียนน้องพิมอย่างเดียวน่ะค่ะ เพิ่นตบให้เลยค่ะ
โอ้ครับๆเอาเขียนเบิดทั้ง4ตัวเลยครับให้ FC ไปตัดเอาครับ
ทะเบียนรถตัวใดก่อนนะคะน้องพิมพ์
5496 ค่ะ
5496ครับ FC
ค่ะ 96
เนาะ อยู่ในนี้ล่ะ ถือนะครับน้องพิมพ์ถือนะครับ เด็กน้อยนี่เพิ่นขอกินข้าวผู้เฒ่าเพิ่นว่าจั่งใดบ่ครับ
บ่ค่ะ
เพิ่นได้บอกเลขแนวใดอีกบ่ครับ
เพิ่นให้มาแต่ในถ้วยข้าวนั่นล่ะค่ะ
โอ้เขียนใส่ในถ้วย
แม่นค่ะ
อืมเอาหยังก็เขียนปากกานี่ล่ะเนาะ
แม่นค่ะอาจสิแม่น
ครับ
สีหยังน้องพิมพ์
มันเป็นตัวขาวแหมค่ะ เหมือนข้าวเรียงเม็ดก็ว่าเป็นได้นะค่ะ
โอ้เป็นข้าวเรียงเม็ดกัน
อ๋อ คล้ายๆคือเขาเรียง
ค่ะ
เขาเรียงเป็นตัวเลข
เม็ด
ครับ
ค่ะ
เอาครับแนวทางครับ FC แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1สิงหาคมพศ2568ครับกับน้องพิมพ์ครับขอบคุณครับน้องพิมพ์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ น้องพิมพ์
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมมาเบิ่งตัวเลขครับ อ้าวไปสิ
มาสรุปตัวเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะ ตัวเลขของน้องพิมพ์ค่ะ937ค่ะ937น้องพิมพ์เพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าผีผู้เฒ่าผมขาว กับเด็กน้อยค่ะ มานำกันค่ะ เพิ่นจมว่าหิวข้าวค่ะ น้องพิมพ์แต่งข้าวใส่จานให้กิน แต่ว่าผีเด็กน้อยบอกน้องพิมพ์จุดธูปดอกหนึ่งค่ะ น้องพิมพ์เห็นตัวเลขอยู่ในจานค่ะ 93731 ค่ะ เลขทะเบียนรถของน้องพิมพ์ก่อนหน้านี้ค่ะ 5496 ค่ะ เพิ่นซี้บอกป้ายทะเบียนรถน้องพิมพ์ค่ะ 5496 วันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2568 ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกะสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ถ้ายังบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสาน ขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกะสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง กับตัวเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ